สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบ รวมถึงมีข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป สามารถกู้ยืมเงินได้รายละ 30,000 บาท ส่วนรายละเอียดคลิปจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคม มาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบ โดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่หลายๆคนนะคะกำลังสงสัยว่าหากเจ็บป่วยแล้ว เราสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้จากไหนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 หากเจ็บป่วยนะคะ จะสามารถใช้สิทธิ์บัตรทอง รักษาพยาบาลได้ฟรีเลยนะคะ ตามสิทธิ์ของเราคือสิทธิ์บัตรทองของเราอยู่ที่โรงพยาบาลไหน ก็สามารถรับการรักษาที่สถานพยาบาลนั้นได้เลยทันทีนะคะ โดยผู้ประกันตนมาตรา 40 ของสำนักงานประกันสังคม ที่จ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคมอย่างต่อเนื่อง หากเจ็บป่วยสามารถใช้สิทธิการรักษาเดิมที่มีอยู่แล้ว เช่น หากได้รับสิทธิ์เบิกจ่ายตรงจากกรมบัญชีกลาง หรือมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็คือสิทธิ์บัตรทองจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ก็ยังคงได้รับสิทธิ์นั้นๆตามปกตินะคะสำหรับวิธีใช้สิทธิ์เข้ารับการรักษาพยาบาลนะคะ ก็คือ 1 ให้เราติดต่อที่หน่วยบริการปฐมภูมิ หรือหน่วยบริการประจำของผู้มีสิทธิ์บัตรทอง กรณีเกินศักยภาพก็จะส่งตัวไปหน่วยบริการที่รับส่งต่อ 2 ก็แจ้งความจำนงใช้สิทธิ์บัตรทองก่อนรับบริการและ 3 ให้แสดงบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งสำหรับ 4 วิธีที่จะเช็คสิทธิ์รักษาพยาบาลก็ทำง่ายๆได้ด้วยตัวเองนะคะ นั่นก็คือสามารถโทรที่สายด่วนสปสช. 1330 กด 2 หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์สปสช. www.nhso.go.th เมนูสำหรับประชาชนก็สามารถเลือกตรวจสอบสิทธิ์หลักประกันสุขภาพได้นะคะ หรือ 3 จะเข้าแอปพลิเคชันสปสช.เลือกเมนูตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองก็ได้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสิทธิ์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 กรณีที่เกิดการเจ็บป่วยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์บัตรทองในการรักษาพยาบาลได้ฟรีเลย และเมื่อเราเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลเรายังสามารถที่จะเบิกเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ได้วันละ 300 บาทนะคะ ซึ่งประกันสังคมมาตรา 40 จะมีอยู่ 3 แผน แผนที่ 1 จ่ายอยู่ที่ 70 บาท แผนที่ 2 100 บาท และแผนที่ 3 300 บาทนะคะ โดยทั้ง 3 แผนเนี่ยจะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้วันละ 300 บาท ถ้าเรานอนโรงพยาบาล หรือถ้าคุณหมอเขียนต่อว่าหลังจากนอนโรงพยาบาลแล้วให้พักผ่อนอยู่กับบ้านต่ออีก ตรงนี้ถ้ามีใบรับรองแพทย์นะคะ สามารถเบิกกรณีที่เราอยู่บ้านได้อีกวันละ 200 โดยแผนที่ 1 กับแผนที่ 2 ก็คือจ่าย 70 บาทกับ 100 บาท ตรงนี้สามารถเบิกได้สูงสุด 30 วัน และแผนที่ 3 ที่จ่ายอยู่ 300 บาท สามารถเบิกตรงนี้ได้ 90 วันนะคะ แต่จะมีเงื่อนไขนิดนึงสำหรับคนที่จะเบิกเงินกรณีชดเชยการขาดรายได้ตรงนี้ จะต้องมีการส่งประกันสังคมก่อนวันที่เราเจ็บป่วยนับย้อนขึ้นไปนะคะ 3 ใน 4 เดือนนะ ตรงนี้ถึงจะมีสิทธิ์ได้เงินชดเชยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการรักษาพยาบาลถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ส่งตามเงื่อนไข 3 ใน 4 เดือนตรงนี้ เราก็สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองในการรักษาพยาบาลได้ฟรีค่ะ ส่วนเรื่องถัดมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ตรงนี้เนี่ยทางเว็บไซต์ไทยคู่ฟ้าได้มีการมาอัปเดตเกี่ยวกับเกณฑ์การกู้ยืมเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสผู้สูงอายุเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ได้มีการออกมาอัปเดตหลักเกณฑ์การกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพของกองทุนผู้สูงอายุที่เปิดโอกาสให้กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพได้รายละไม่เกิน 30,000 บาท รายกลุ่มวงเงินไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งผู้ร่วมกู้ไม่น้อยกว่า 5 คนนะคะ และตรงนี้จะต้องชำระเงินคืนเป็นรายงวดภายใน 3 ปีโดยไม่มีดอกเบี้ย เพื่อเป็นเงินทุนหรือเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจรวมถึงหมุนเวียนสภาพคล่องทดแทนการเป็นหนี้นอกระบบนะคะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วสามารถเริ่มกู้ยืมได้มาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นี้แล้วนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แต่ว่าหลักเกณฑ์นะคะ เขาจะมีการเปลี่ยนใหม่เล็กน้อยนะคะ นั่นก็คือคุณสมบัติของผู้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ 1 จะต้องมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2 ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านเงินทุนประกอบอาชีพ 3 มีความสามารถในการประกอบอาชีพ 4 ไม่เป็นบุคคลล้มละลายคนไร้ความสามารถคนเสมือนไร้ความสามารถคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ 5 จะต้องมีปัจจัยในการประกอบอาชีพ 6 มีสถานที่ในการประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกันกับที่ได้ยื่นคำร้องขอกู้ยืมไว้ 7 ต้องไม่เป็นผู้กู้หรือผู้ค้ำของกองทุนผู้สูงอายุ และ 8 คู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสต้องไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุนะคะ ส่วนคุณสมบัติของผู้ค้ำ 1. จะต้องเป็นผู้บรรลุนิติภาวะตามกฎหมายและมีอายุไม่เกิน 57 ปีบริบูรณ์ 2. มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดเดียวกับผู้ขอกู้ยืม 3. เป็นผู้ที่มีรายได้หรือเงินเดือนประจำซึ่งจะต้องไม่น้อยกว่า 9,000 บาท 4. ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ 5. ไม่เป็นผู้ค้ำประกันหนี้ผู้สูงอายุบุคคลอื่น 6. ไม่เป็นคู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับผู้กู้ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นข่าวดีมากๆสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่พม.ทั้ง 76 จังหวัดเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวดีมากๆที่นำมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ